ก็ให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าลูกหลานตัวใดพอดีก็
พอดีบ่ล่ะ
หาเรื่องเอาเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นพิเศษเบิ่งดูใส่ได้บ่ล่ะ ฮะซบใส่ลองเบิ่งดู
นุ่งเบิ่งก่อนเออ
ไปให้เพิ่น
โอเค
บ่ได้ว่าสิพอ
อ่า เอาถอกถอกไปแล้วจัง
แม่เนาะ
แล้วจัง
นุ่งเบิ่งพอดีเลยฮะ
บ่ได้จัด
พอดีเลย เออตัว
เนาะ
เกี่ยวไปอีกแค่ตัง
เจ้าเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้อง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนที่เคารพและหักแพงเบิดทุกขู่ทุกคนเบิดชุมหม่องชุบอน เนาะบ่ว่าจะเป็นพังลาวพังไทยหรือต่างประเทศพี่น้องเอ้ยมื้อนี้กับบ่าวกับไผก็ได้รับภารกิจเนาะ กับทีมงานแหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาหลายผู้หลายคนมื้อนี้ก็ ก็สิได้ นำเสื้อผ้าอาภรณ์หรือว่ากระต้มขนมพี่น้องเอ้ยมาแจกยายให้ครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะไปพี่น้องเอ้ยว่าสิมีหน่อยคนหรือว่าหลายคนไปเบิ่งนำกันเลยพี่น้องเนาะ
เอาสบายดีเด้อ
มามาหลายผู้หลายคนแท้นี่
มานี่
เบิด
โอ
เพิ่นออกหน้าบ่
้
โอ้กะยาดอกจ้ะเนาะ
บ่ตอนนี้หมู่บ้านน่ะ
โดยมีมีจากราคาเฮือนแม่เบิดเบิดอะไรเนี่ย มีหกโอ
หกหลังเรือน้เนาะ หลังคาเป็นบ้านหมอใหญ่เนาะ
โดยโอ้
อ่ะโอเค
โดยโดยโอเคพี่น้องเอ้ย
ก็
นางล่านกโคไม่กัน
มื้อนี้ครับก็สิ
มีชุดเพิ่นอยู่นำนี่เลย
ตัวใดตัวใด
ตัวนี้แหละ
ฮะ
ออกเบิ่งดู
เอาเด้อเด้อ
อ่า
เฮาก็สิมาแจกเสื้อผ้า
เอาเอาสีทอง เอาสีทองจัดเต็มพี่น้องเลย
ได้ตัวใด
เจ้าบ่ถอกมาเลยเป็นจังได๋บ่สิพ้องดีใจ
ผ้านี่เนาะถือว่าสำคัญขนาดกับทางครอบครัวเพิ่นเนาะ
โด
โดย
บางท่านก็ว่าจนบ่มีเสื้อผ้าเปลี่ยนบ่ซั่นเนาะ
อ่าพี่น้องเลยเนาะ
ก็มีตัว งามเพิ่นพี่น้องเอ้ย เนาะ
น่ะผ้าก็มีเด้อ
ผ้าก็มี
ผ้าก็มีเด้อ
โอ้ยมันยังจำมันน่ะ
มาพี่น้องเอ้ยบัดนี้ ก็ให้ผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นหรือว่าลูกหลานตัวใดพอดีก็
พอดีบ่ล่ะ
หาเรื่องเอาเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
เป็นพิเศษเบิ่งดูใส่ได้บ่ล่ะ ฮะซบใส่ลองเบิ่งดู
นุ่งเบิ่งก่อนเออ
ไปให้เพิ่น
โอเค
บ่ได้ว่าสิพอ
อ่า เอาถอกถอกไปแล้วจัง
แม่เนาะ
แล้วจัง
นุ่งเบิ่งพอดีเลยฮะ
บ่ได้จัด
พอดีเลย เออตัว
เนาะ
เกี่ยวไปอีกแค่ตัง
เจ้าเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ย
โดยพี่น้องนี่ เออ
ทีนี้ส่งยีนเด้อส่งยีนกลายตัวอยู่
โดย ตัวนี้ก็คือสีพอดีของผู้ใหญ่ตัวนี้
เลือกเอาเด้อเลือกเอาเด้อ
เจ้าพี่น้องเอ้ย
อ่าตัว
อ่ะเข้ามาเลือกแล้วแม่ใหญ่เด้อเข้ามาหาเบิ่งดู
เอาครับมาเบิ่ง
กันหนาวเด็กน้อย
มีเบิดหลายอย่างหลายชุดพี่น้องเอ้ย
นอน
ชุดชุดนั่นใส่นอนใส่บ่ได้นอนพี่น้องนี่
อ่ะเข้ามาเอาโลกก็ได้เด้อเข้ามาหาเลือกเอาโลก
เข้ามาเข้ามา
มาเรื่องเอาเรื่องใครอยากได้ตัวใดไปเรื่องเอา
เอ๊ะเราหาย
เด็กน้อยผู้ใหญ่เอาเลย
เล็กน้อยก็เลือกเอาได้อ่ะ
เข้ามาเลือกเข้ามาเลือกเข้ามาเลือกค่อยๆพี่น้องเอ้ยเออคอยเลือกคอยหาเอาบ่ว่ากันพี่น้อง
เลือกเอาเด้อ
เพราะว่า
โดย
บ่ได้เอากลับอยู่แล้วเพราะ
แมน
นักตัวใดเอารถ
ว่าเขาให้เบิดเลย
มักตัวใดเอาพี่น้องเอ้ย มักไผ่มักมันเลือกเอาพี่น้อง
เลือกเลือกจับไว้เลือกจับไว้รถ
โดย
เอารถเอารถไผเลือกไว้ได้หลาย
แมน
ไผไว้ได้ตัวงามเด้อไผไว้
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ เอา เอาเลย
ตาม่วน
น้องแส่หลานสาวผู้บ่าวผู้แพ้วหรือว่าลูกหลานเฮาหรือว่าผู้ปกครองผู้ใหญ่พี่น้องเอ้ยมักตัวใด
จ้า
เลือกเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเฮากับทีมงานก็ได้เป็นสะพานบุญจาก เอฟ ซี เนาะก็ได้มอบหมายงานให้ ทางทีมงานเฮามาเป็นสะพานบุญให้มื้อนี้ก็
เสียเลือก
ป้ามาเห็นหลายผู้หลายคน พี่น้องเอ้ย
เจ้าสิเลือกให้เพิ่นบ่
โอ้โอเค
งามหนาวโอ้ยงามได้สินะ
แมน ใส่ ใส่ไปป่าไปหายาไข่หมูดอกหมูแดงก็ได้เบิดเนาะอันบ่ใต้
โดย
โดยพี่น้องเอาจัดไปพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องหลายผู้หลายคน
ไผมักตัวใดเอาตัวนั้นเนาะ
แมน มักตัวใดก็เลือกเอาเด้อพี่น้องเอ้ยผู้
ถ้ามีโอกาสมื้อหน้ามื้อในเฮามาใหม่อีก
อันนี้ไว้ถ้าพ่อมัน
แมน
ดีได้
พี่
พี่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 ถ้าพอข้างหลังพี่
เอา
เนาะ
เมื่อหาเอามาไว้ถ้าพอเป็นผู้ดีนุ่งจักนี่
อืม
ตัวใดนั่นเจ้ากับ
เพิ่นบ่ได้เข้าไปน้ำมูนี่
เจ้าเอาให้เพิ่นเลย
โอเคพอดีจักพอบ่อยู่ห่ะ
เนาะ
โดย
เออลุง
เออคือได้นี่ซัมผู้บ่าวผู้ใดนี่นุ่งโอ้พอดีเลยจักนี่ โอเคนี่เฮาว่ะ
แม่น
พอดีเลยกับเจ้าจักนี่
โอ้ได้อยู่สุดเด็กเออ
เลือกเลือกครับ
ใช้ได้บ่พอจำนี่ โดยเอาเอาเอาเลยพอเอาเลยเอาเลย โดยพี่น้องเอ้ยมาดู ทาง บ่าวกับไพ่ก็ จัดออกมาให้ถ้าพอตัวหนึงพื้นมึงอยู่ถ้าพอคักบ่ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะจัดออกมาตัวหนึงเพราะว่าทางพุ่นกับลูกหลานเลือกไว้ทางบ่าวไพ่ก็จัดมาให้เพิ่นตัวหนึงพี่น้องเอ้ย ที่เดือก็เดี๋ยวค่อยว่ากันที่หลังเนาะ โอ้เป็นจังไดพอ ดีใจอยู่บ่มีผู้มาแจกให้
ดีใจเลย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนมีอยู่บ่
ใจอยู่บ่
บ่มี โดยโดยโอเคพี่น้องเอ้ยมาตัว
เอาบ่ลูกนะ
อืม
เลือกขวดจานเดียว
อย่างเดียวคุณน้อยนะย่าบ่ได้จักโตอยู่บ่เลย ปวดเอา
เลือกเอาเสือน้อยเสือชั้นในก็มีเด้อ
เสือพอดีเพิ่นน่ะแย่งบ่ได้อะเนาะ
เออลุงใหญ่มีเสือชั้นในชั้นนอกมีเบิดลุงใหญ่เอ้ย โอเคพี่น้อง หลายยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย เนาะ
เสือคุ้ม
อันนี้นะไปว่า
เสือเสือคุ้มคนถือผ้า
หลายหลาย ตัวใดเนาะ
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็คือเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องทางบ่าวไผ่กับทีมงานก็ได้มาแจกเครื่อง ถือว่าก็ตอนนี้ก็ยังเลือกกันอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่แจกเครื่องสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วก็ทางบ่าวกับไผ่ก็สิได้เอาขนมแจกให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย
ยังมีอีก
โดยยังมีอีกชุดหนึ่งพี่น้องทางบ่าวไผ่ก็สิได้แจกขนมให้ทางลูกหลานเฮา
โอ
หรือว่าลูกหลาน้เพิ่นคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
โดย
โดยเพราะว่าทาง เอฟ ซี หรือว่าอ้ายฮักของบ่าวกับไผ่นี่เพิ่นสิเน้นมาว่าให้แต่เด็กน้อยพี่น้อง
โอ้ผู้ใหญ่ไปชี้ก็กินคือกันได้อบ่คำไผ
กะ แม่นกินอยู่หักแต่ว่า ลูกของเพิ่นกะเพิ่นก็สิได้ปันให้พ่อแม่เพิ่นกินน้ำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางบ่าวกับไผ่กะคันว่าสิให้ผู้ใหญ่กะยันว่าทางอ้ายฮักหรือว่า
เจ้า แม่น
เอฟ ซี ของบ่าวกับไผ่ก็เอ้าทางอ้ายให้แต่ให้ไปอันให้เด็กน้อยดูโตนเขาจังซี่นะทางบ่าวกับไผ่ก็สิได้ให้แต่เด็กน้อย
เพราะว่าทางนี้มันก็ห่างไกลตัวเมืองเนาะบาง
แม่น
ทางน้องๆเพิ่นก็คือสิบ่ได้กินเนาะ
แม่น
ขนมก็
ถ้าเพิ่นเลือกชุดแล้วแล้วก็ บ่าวไผ่ก็สิให้ทางลูกหลานเพิ่น
เป็นจังไดความรู้สึกมื้อนี้เป็นจังไดดีใจบ่
เรียนคิวกันเลยพี่น้องเอ้ยสิแจกขนมต่อ
อ๋อดีใจพี่น้องเอ้ย
แนวนี้ก็ดีใจอยู่
เจ้า อืม
ดีใจบ่
ดีใจดีใจ
โอ้เอาเลยล่ะเอาเลยจัดเต็มเลย จะได้ตัวน้อยตัวใหญ่
อืม
เราผู้หญิงเราผู้ชายนะ
อืมเอาเลย
เออสุดนอนบ่ได้นอนนะฮะ โดย โอเค
นะ ที่กล้องไว้แล้ววะ อืมครับ
โดยมื้อนี้ก็มาหลายผู้หลายคนมากับทีมงานนี่ ก่อนอื่นก็สิแนะนำให้ เอฟ ซี ผู้ที่บ่ทันฮู้เนาะเอาเริ่มจากคนทวิตโดยสบายดีบ่าว
สบายดีครับ
สบายดีบ่าวหยัง
บ่าวใต้เอกสิทธิ์เนาะ
โดยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เอฟ ซี บ่าวต้าเอกสิทธิ์กะ กดติดตามกดแชร์กดไลค์เพื่อนแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานพี่น้องเอ้ยคนต่อมาก็คือบ่าว
บ่าวสุกบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อเนาะมื้อนี้ทางเฮาก็ภูมิใจหลายที่ได้มาแจกเครื่องให้ทาง
โดย เนาะ
ครอบครัวทุกข์ยากบ่าวคำไผเอ้ย
โดยและก็ถัดมามื้อนี้มากันก็คือ
โดยเอา โดยสบายดี เอฟ ซี บ่าวคำไผเนาะบ่าวศรีราช Channel เด้อพี่น้องเอ้ยฝากเข้าไปติดตามเนาะ
โดยฝากกดแชร์กดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวศิลาในเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้องและก็คนถัดมาก็คือบ่าว
เลยเลย เจ้าสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อพี่น้องเนาะ
ก็คือบ่าวสีพองบ่
กับบ่าว บ่าวสีพองพ่อพี่น้องเอ้ยบ่าว
โดยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวสีพองและก็ทีมงานแน่พี่น้องเอ้ย
YouTube บ่าวสีพอง Channel เลยเลยเลย
โดยและก็คนถัดมาก็คือ สาวแก้วตา
โดยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคน
โดยสบายดีเด้อสาวแก้วตา โดยได้มา
ฝากในเด้อ
ทีมงานเฮา
ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม รับชมสแกนนำในเด้อเอฟ
โดย
ซี ของเบาคำไพ
โดย โดยและก็เป็นทีมงาน
แมน
เดียวกันเนาะโดยพ่อแม่พี่น้องเลย
มื้อนี้ก็อิ่มพี่น้องเอ้ย
แมน
อิ่มบุญ
อิ่มบุญอิ่มใจท่านได้กินข้าวกะถือว่า
โดย อิ่มก่อน
ยิ้มออกแล้ว
แมนเพราะว่าเห็นทั้งพี่น้องเฮา
โดยและ แม่แต่กับคนถัดมาก็คือ ลุงใหญ่
สบายด
โดยสีบายดีลุงใหญ่เนาะ
สบายดีพี่น้องเจ้าเจ้า
โดยก็คือมื้อนี้ก็มาแบบครบทีมเป็นทีมใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
มาเป็นสะพานบุญพี่น้องเอ้ยเนาะทางทีมงานเฮามาหลายคู่หลายคนอิ่มบุญมานี่นะอิ่มมกอิ่มใจได้เห็นผมพี่น้องเฮา
แม่นมา โดย โดย โดยยังบ่ทันกินข้าวเที่ยงบ่ทีมงานเท่านี้ลุงใหญ่
บ่กินก็อิ่มมานี่
โดยป้าโตดีมุกดีใจได้มาเป็นสะพานบุญให้ทาง
ดีมกดีใจ ว่าได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นเนาะเฮาก็มาเห็น
เอฟซีเฮาเนาะ โดยโดย
พี่น้องเฮาแบบนี้เพิ่นมีเสื้อผ้า
โดยโดย
มาเอาแบบ
แต่ว่ายังบ่เบิดเท่านี้ได้ลุงใหญ่เอ้ย
ยังบ่
ยังมีอ้ายฮักข่อยจากพิษณุโลกนี่เรามอบเงินมาให้ข่อยซื้อขนมมาแจกให้เด็กน้อย
เจ้าเจ้า
เฉพาะเด็กน้อยโดยเฉพาะเลยงานนี่
อ๋อ
ผู้ใหญ่ก็กินได้อยู่บ่
ผู้ใหญ่กินได้หากแต่ว่าต้อง ต้องให้เด็กน้อยก่อน
น้อยก่อน
แมน
เอ่อ
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะ
อ่าเพราะว่างานนี้เสร็จก็สิได้ต่องานนั้นต่อ
แมนแมนโดยโดย
อ่าพี่น้องเนาะอ่า
โดยพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นว่า
แล้วเอาแล้ว
คันว่าสิให้แต่เด็กน้อยบาทผู้เฒ่าก็ยากคือกันเพิ่นว่าก็จังว่าจังใดเนาะคันว่ามันเหลือหรือว่ามันบ่พอกะคันว่าเหลือก็ทางเฮาก็สิได้แจกให้ทางผู้ใหญ่เพิ่นนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็โอเคตกลงตามนี้พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอัน ทางบ่าวกับไพ่นี่สิได้แจกขนมให้นี่พูดละนั่นเลยนี่ฮะ
ก็คือต่อเนื่องเลยเนาะพี่น้องก็คือแบบว่าเพิ่นแจกจ่ายเครื่องของเสร็จเรียบร้อยเนาะก็ทาง
เด็กน้อยหาคนบ่
เอ่อบ่าวคำไพ
โดย
จะเป็นคน เอ่อแจกเนาะแจกขนมบัดนี้ คือแบบว่า
นุ่งเสือก่อนหลาไว้ไอ้นุ่งเสือไว้
เสียงอึกทึกดึกน้องก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะเพราะว่าทางเฮาก็
เดี๋ยวป้าใช่
อ่าจำเป็น เนาะจำเป็นแจกแบบซี่เนาะ คืออ่าบ้านนี่ก็หมู่บ้านอ่าหกหลังคาเรือน
โอเคพ่อพี่น้องเลยเนาะเพิ่นก็ได้เลือกเอาเสื้อผ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ หลังจากนั้นเฮาก็สิ ทีมงานเฮาก็สิแจกขนมอีกเนาะ
พร้อมแล้วว่ากำไพ
แจก
คันพร้อมแน่ ยืนเรียงคิวกันมาเลย เด็กน้อยยืนเรียงคิวกันมาเลยเนาะ
ยืนขึ้น
แล้วก็ ก่อนอื่นเนาะอัน
ยืนได้ลูกยืนขึ้น อ่าเออ
ก่อนอื่นก็ ก็คือแบบว่าครอบครัวเพิ่นนี่ก็คือว่ายังอีกครอบครัวหนึ่งเนาะแม่นบ่สาวแก้วก็ยังอีกครอบครัวหนึ่งเพิ่นบ่ได้อยู่แม่นบ่
มา
โดยกระเพราก็ฝากไว้ให้เพิ่น
โดยก็คือว่ามีลูกเรามีห้าคนบ่
สี่คน
จักจักจักคนจักคนสี่คนบ่
สี่
โอ้สี่คนเนี่ยก็ทาง
เขาก็จังสิแยกไว้ให้
บ่าวกับไพ่เนี่ยก็สิแยกให้ก่อนหมู่เลย
โด
เนาะพี่น้องเอ้ย
แยกกองไว้ว่าคำไพ
โดย ตามพี่น้องได้สามแล้วนี่ เอาอีกถุงหนึ่ง
ไอ้คงเรื่องจัดให้เพิ่นเลย
เอาอีกถุงหนึ่งเนาะโอ้เอาตัวนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็คือ
เอาไว้วางๆไว้ข้างๆ
วางไว้ข้างๆไว้
ฝากไว้อัน
ให้ครอบครัวที่เพิ่นบ่อยู่
ครอบครัว
ที่เพิ่นบ่อยู่
อ้ายเพิ่นที่บ่ได้อยู่เนาะเพิ่นออกไปหาอยู่หากินไปหาแย่ไข่หมูแดงมาขายพี่น้องเอ้ยก็สิวางไว้ตัวนี้เนาะแล้วกับบัดนี้สิให้อัน
แม่น
เข้าไปก่อนได้อลูกเจ้า
ลูกหลานเฮาเรียนคิวกันออกมา
เวเวลาเอาลูก เวลาเอาแล้วเจ้านุกเอานกเด้อ
คันว่า เวลาเอามานี่ขอบใจสิเด้อโดยคนทบิดนี่ กะสิแจกผู้ช่วยไปก่อนเนาะสาวแก้ว
โดย
โดย น้องชื่อหยัง
เสงมณี
น้องเสงมานี่
น้องแสงมานี่
อย่าโป้ลูก
โยมลูก
บ่บ่ให้บ่
น้องอีก
ไม่อมไว้ไว้ว่าว่า อ้ายเสียหายแต่ขอบใจเด้อขอบใจละ
ขอบใจ
ว่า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 ขอบใจกันไหม โอ้ พี่น้องเลย
เป็นยังเป็นยังให้เพิ่น
อายเพิ่น
บ่เป็นหยังเนาะบ่เป็นหยังทั้ง
เพิ่นอาย
เพิ่นอายทั้งเบาไฟกับชิได้ให้เพิ่นเลยพี่น้องเลยโอเคขอบใจเด้อ ขอบใจไหมขอบใจ โอ้ยโอ้ย
ไปลูก
โดย
ผู้ที่เข้ามาเลย
เข้ามาเลยบัดนี้ค่ะเรียนคิวกันเข้ามาเลยพี่น้องเลย
อืม
ผู้นี้นี่สิให้จังไดว่าสิเอาแบบได้ให้นี่
เดี๋ยวเขาก็สิได้ไป
สิเอาแบบนี้หรือสิเอาแบบนี้จะเอาเลือกเอาสิให้ย่างละถุง
ยงเล่
จะเอาข้างทางนี้หรือข้างนี้เร็วๆโอ้
เอาเบื้องละลายได้ลูก
นี่เนาะโดยอ่ะเอากับสิให้คนที่สองพี่น้องเลย ขอบใจไหมล่ะ
ขอบใจ
โอ้ จัดไปพี่น้องเลยโอเคบัดนี้คนถัดมาบัดนี้
แม่น้อง
คนถัดมาเรียงกันเข้ามาเลยเฮาสิให้ได้หมดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเลย โอ้ผู้น้อยนี่ ผู้น้อยนี่สิให้สิให้ทงใหญ่เด้อผู้น้อยเด้อเพราะว่าเพิ่นเกิดตามหลังหมู่ กินกะสิยังบ่ทันทันหมู่พี่น้องเอ้ยสิให้ทงใหญ่เลย มาเอาล่ะมาเอาไว้ มาเอามาเอาไว้เดี๋ยวเร็ว
เจ้าให้เพิ่นแหน่เพิ่นไปบ่ได้เนาะ
โอ้ โดยโดยพี่น้องเอ้ยเพิ่นมาบ่ได้ทางเบาไฟกะสิเอาให้เพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยอ่ะเอาว่าล่ะบ่ โอเคให้ธงใหญ่ให้ซบใหญ่เลย โดยขอบใจพี่น้องเลยเนาะมาบัดนี้คนถัดมา
คนผ่านมา
มาเข้ามาล่ะเข้ามาเข้ามา
แต่บ่กล้าเอาบ่ได้
คนไทยบ่กล้าบ่ให้เด้อ โอ้คนผู้นี้นี่
บ้านชนบทนี่นิดนึงนะเพราะว่า
ผู้นี้นี่คนรักอายนี่สิให้ตัวนี้เลยนี่ฮะ นี่ปีโป้เลยฮะ คันว่าไผคันว่าไผจะได้ปีโป้เข้ามาเด้อ เข้ามาไอ้งานเข้ามาเลยบ่ต้องอายไปไปไป คันว่า บ่นั่นบ่ให้ได้นี่ เข้ามาอยู่ไว้ยังไม่อยู่ไว้ยังไม่อยู่ไว้ โอ้ยก่อนสิเอาเลย ว่าจังไดล่ะ
ขอบใจเด้อ
ว่าจังได หนุ่มมือขึ้นไว้
ขอบใจ
นี่เด้อนี่นี่อ้ายสิบอก อ้ายอันนี้ให้กะโดยขอบใจเด้อเฉยเด้อ เอาเอาอ้ายสิเว้าเอาให้นี่น้องว่าไปได้ ว่าว่าโดยขอบใจเด้ออ้ายเด้อเอาว่าว่า
บ้านก็เป็นบ้านชนบท
ว่าบ่อยู่
เจ้า
ใจเด้อ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
หมู่บ้านก็เป็นหมู่บ้านชนบท
ธงชัยเพิ่นเพิ่นจะได้ธงตัวนี้มีอีกแน่เดี๋ยว ธงชัยเพิ่นสิ คันนั่นชายธงน้อยเอาคันว่าขอบใจชายธงใหญ่
ใจเด้อ
ไว้ไว้ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตักเลือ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 กเออใจกล้าใจกล้าใจกล้าเลยชายธงใหญ่ โอ้ย
ขอบใจเด้อ
จะเอาจะเอาธงน้อยธงใหญ่ละ คันเอาธงใหญ่ว่าขอบใจเด้อเอา
ขอบใจล่ะขอบใจ
โอ้พี่น้องเลยกล่าวขึ้นกล่าวจะอายแน่นอนนึงพี่น้องเลยเนาะ โอเคบาทนี่
เราไปหา
คนถัดมาบัดนี้คนถัดมาบัดนี้
คน
<laughs> คนถัดมาขั้นว่าสิเอา เอาพี่โป้หรือเอาขนม โอ้เอาขนมเพื่อพี่น้องเลยเนาะโดยอ่ะว่าจังไหน โอ้ ไปมาอีกเรียนกันมา
ได้หมดแล้วไป
ยังยังยังประทันได้คู่กัน จะเอาขนมเนื้อจะเอาพี่โป้ โอ้เอาพี่โป้พี่น้องเลยอ่ะ โอ้ได้ไปอีกแล้วหนึ่งคน คนถัดมาคนถัดไป โอ้ โอเคพี่น้องเนาะผู้นี้ก็จะให้เลย
ขอบใจเด้อ
โอ้ผู้นี้ผู้ใหญ่แน่กล้าว่าแน่นอนนี่พี่น้องเลย มาคนถัดมาบัดนี้ผู้ใด
คนสุดท้ายนิดหน่อยเนาะ
ยังสามลูกผู้ค้านี่ล่ะ
มาเรียนขมาเบิดเท่านี้บ่
เดินมา
โดยอ่ะเอาบ่ฮัมเอาบ่ละ
เออไปหากินบ่
เอาบ่
หมู่บ้านนี่ก็
เอาอะไรเฮ็ดจังไดบัดนี้
บ่หลายปานใดพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ
โดยขอบใจบ่ โดย
ยังเหลือแต่ครอบครัวเดียวยังบ่ได้มาเนาะ
โอเคพี่น้องก็ถือว่า ทางนี้
จัดขนมไว้ให้เพิ่น
อันนี้ก็คือครอบครัวครอบครัวที่เพิ่นบ่มาเนาะทางบ่าวไฟกับทีมงานก็สิได้ฝากไว้ให้
ให้เฮือนไก่ไก่
ไผเฮือนไก่เรา โอ้ทางบ่าวไฟก็สิฝากไว้นำทางเอื้อยเพิ่นเนาะไว้ให้ครอบครัวที่เพิ่นบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยโดยขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเนาะ
เขาก็ช่วยเด้อเด้อลูกเจ้าจะคนก็ เออ
สามคนโดย โอเคพี่น้องเอ้ย
สามคนอยู่ ไว้เพื่อไปหลายบ้านเลย
โดย โอเคโอ้ โอ้
ให้เขา
ก็
สามก็ให้
ถือว่าผู้บ่ได้มานี่เฮา
ให้สองให้สอง
คันเฮาสิให้กะเฮาจะให้แบบต่อมือของน้องเองนะทางเฮาก็ฝาก
อันนี้กับแม่เพิ่นอยู่
โดยเฮาก็
แม่คนนี่แม่คน
ฝากไว้เนาะ
คนนี่สามคน
โดยอ่ะบาดนี้พี่น้องเอ้ย
ผู้ใหญ่เด้อ
แล้วก็บัดนี้ผู้ใหญ่ก็
เอาแบบนี้
ผู้ใหญ่เฮาสิแบบบ่ให้ไปชบเด้อเฮาสิแบ่งแบ่งให้เด้อ แบบ
ปิโป้เอาไว้ไปให้
โดย โดยอ่ะเฮาสิ ให้สาวแก้วแบ่งให้เลยสาวแก้วสิให้ผู้ละห่อสองห่อ ก็ ว่ากันเนาะพ่อแม่พี่น้องเลย
ไปเลย
สิให้ทั้งสาวแก้วเพิ่น
สามเนาะ
โดย กับผู้ใหญ่นี่เฮาก็สิให้ประมาณนี้ ถามว่าเฮาก็สิให้ผู้ละซบละซบ
บ่ยืนแน่เฮาก็เนาะ
คือ ได้เว้าได้ตกลงกันไว้แต่เบื้องต้นแล้วพี่น้องเอ๋ยเนาะก็อยากขอขอบอกขอบใจนำพี่เอ็กซ์และก็เอื้อตายเด้อจากพิษณุโลกหลายๆพี่น้องเอ๋ยที่มอบหมายงานและก็ไว้ใจให้บ่าวกระไพได้เป็นสะพานบุญได้มาแจกขนมให้ เด็กๆน้อยผู้ที่ยากลำบากบ่เคยได้กินขนมน้ำมูเรื่อยพี่น้องเอ๋ย ที่โอเคเนาะพี่น้องเอ๋ยโดย ก็ถือว่า ได้สำเร็จเสร็จสิ้นไปแล้วก็ ส่วนหนึ่งพี่น้องเอ้ยก็ยังมีอีกลุยต่อไปเนาะบ่าวศิระ
โดย
โดยสำหรับคลิปนี้ก็ทางบ่าวคำไพกับทีมงานก็จะได้ไปหา แจกอีกต่อไปจนกว่ามันสิเบิด จนกว่าสิเบิดพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยก็ยังอยู่หลายเติบอยู่ก็ รอลุ้นกันต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นบ้านใด โอเคพี่น้องเอ้ยตกลงตามนี้ โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะหลังจากที่การได้แจกเครื่องแจกของหรือว่าแจกขนมเป็น สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบเรียบร้อยแล้วก็ทางบ่าวกับไพ่ก็จะได้เดินทางต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะ พูดแหละแจกข้าวต้มขนมจนกลัวสิเบิดพี่น้องเอ้ย จังไดกะ รอรุ่นรอเบิ่งกันเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้กับทางบ่าวกับไพ่กับทีมงานก็จะได้ขอตัวไปแจกเครื่องต่ออีกพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้จะขอกล่าวคำว่าสบายดีกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเลย